สิคุยกับหมู่ก็คุยเลยเด้อบ่เป็นหยังเด้อตามสบายหมู่บ่ว่าดอก ลูกละยี่สิบบาท แพงมาก ร้านนี้มันขายดี มันก็เลยหมด
心配しなくて大丈夫よ。
โอ้โห
私、あの時は。
จะได้สักตัวไหมวะ เราต้องเราต้องเล่นตัวนี้ก่อนนะครับ
ああ、あんたか。敵かと思ったよ。
โคตรเท่อะ นางน่าจะใช้มีดคู่ครับ ใช้มีดคู่เป็นหลัก มีดคู่ที่ไม่ใช่มีดขี้ <laughs> โคตรเฉียบ เฉียบเหี้ยแล้ววะ ไร้สาระ เอา เอาเป็นเลเวลห้าแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันตีแรงขนาดไหนนะครับ ถ้ามันตีแรงนี่กูชิบหายนะ <laughs> เหมือนเดิมที่เคยทำนะครับ ผมจะดูทุกอย่างเลยนะ กดดูทุกอย่างเลย ผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะใกล้จะปิดแล้วนะครับ การที่มันแจกของเราเยอะมันก็แสดงให้เราเห็นแล้วนะ
まったく。無言で私の背後に立たないでよね。
มันมีสองชุดนะครับ แต่ว่ามันใส่ชุดนี้ให้เราก่อนเราก็เล่นชุดนี้ก่อนนะ
あんたか。敵かと思ったよ。
มันใส่ชุดนี้ให้เราก่อนจะเล่นชุดอื่นทำไมล่ะ
たく。無言で私の背後に立たないでよね。
ใครรำคาญตรงจุดนี้ก็ไปก่อนได้นะครับ เพราะกูจะเก็บทุกอย่างครับ <laughs> บอกแค่นี้แหละ กูจะเก็บทุกอย่างเว้ย
あんたが私を起こしたのね。なんか用？
เอาพอประมาณแล้วกันนะครับ อาจจะมีอะไรบังมาบังหน่อย ช่างแม่งนะครับ รำคาญ
何してんの？
โอเค มันอาจจะมีบทพูดเยอะกว่านี้นะครับ ใครอยากฟังเยอะกว่านี้ก็ไปโหลดมาเล่นปะ เพราะเกมมันจะปิดแล้ว
新しい仕事？ねえねえ教えて。
ターゲットは誰なの？
ถ้าเกมมันไม่ใกล้ปิดมันไม่แจกของเยอะนะกูบอกนี่แหละ เปิดมาแม่งก็แจก <laughs> แจกโคตรเยอะ แจกจนกูไม่อยากเล่นต่อไอ้เหี้ยแจกเยอะมาก ต้องเล่นด่านนี้นะครับ เนี่ยมันเยอะไปป่ะ เอาหนึ่งเอาหนึ่ง ไอ้นี่รู้สึกว่ามันจะแพ้คอนนะ ผมเล่นยากไปไหนวะ ขอลดลดระดับลงมาครับ ไม่แน่ใจว่ามันยากขนาดไหน เป็นกระดาษด้วยนะ เอาค้อนมาเอากระดาษมา วันที่สอง ตัวน่ารำคาญไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย อาจมีเสียงแปลกๆหน่อยนะครับขออภัย แถวนี้น่ารำคาญมากเลย
あいつら
โอเค
オッケー。
หายตัวเหี้ย
楽勝よ。
โอ้ยโดนโดนโดน หายตัวได้วะคุณผู้ชม อ๋อ โอเคประมาณนี้ โอเค นักดาบ อะไรของมันไว้หมอนี่ เนี่ย เฮ้ยหลบเร็ว เอ้า กูเข้าไปโดนทำไมวะ ไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย โย เนี่ย หลบครับพี่ หลบครับ อ่อนอ่อน เขาเรียกว่ากระจอกครับ เอ้ยอย่าให้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มึงจะตายแล้วนะดูตัวเองหน่อย อย่าพึ่งว่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กลัวมันตายกลัวมันตาย มันตายแล้วกูชิบหายเลย เล่นใหม่เลย เอาไปกิน ปัง เฮ้ย โอ้ยหลบทันนี้อ่ะ เฮ้ย เมื่อ อะไรไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายใจเย็น
私、人と任務完了。成果を確かめよう。
โอเคครับ ต่อไปก็เป็น ชุดที่สองนะ ชุดที่สอง
まったく。
เล่นพาละตัวพอครับ
あ、まったく。無言で私の背後に立たないでよね。
ถ้าถามว่าทำไมนะเว้ย กูขี้เกียจเล่นเยอะ เข้าใจกันนะคุณผู้ชม ขี้เกียจเล่นเยอะ
あんたか。
พาละตัวพอเหี้ย ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมีมีคนมาครับ มีคนมานะกูทำคลิปไม่ได้อีกแหละ สู้กับตัวเก่านะ แค่มาทดลองตัวละครนะเว้ย ไม่ได้มาเล่นอะไร รอบนี้แจกหนัก แจกหนักมากกูบอกเลย แจกโคตรเยอะไอ้เหี้ย มาสเต็ปเดิม เปลี่ยนตัวกันไปนึง ขออนุญาตเปลี่ยนตัว
あいつ。
ปัง ฮึบ หายตัว เอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แค่เปลี่ยน costume ไม่ใช่ costume แม่งก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนขี้เหมือนเหมือนขี้เกียจทำอ่ะ อุ๊ยเหี้ย เหมือนขี้เกียจทำนะครับ ก็เลยไม่ทำเลย อีหลบเร็ว สวย ขบวนท่าหันษา ไม่ไง เอ้ย เฮ้ยอย่า ตายซะไอหมูสามชั้น เฮ้ย โอ้โห โดนเต็ม จ้า จ้า สวย ตาย ถ้าไม่ตายกูมาดิ โอเคได้อันนี้แหละ โอเคพอก่อนนะมันตายเหี้ยนะมันตาย โอ้ยอ่ะเหี้ย
つまんないな。
ตัวอื่นเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ part หน้านะ กูทำคลิปหลายครั้งไม่ได้ part หน้าเราเล่นตัวไหนดีวะ part หน้าก็เอาต่อๆกันนะครับ ต่อไปก็เจ๊คนนี้ เดี๋ยวนะกูเรียงไว้แล้วกูเรียงไว้แล้วไม่มีปัญหาหรอก เอ้าอะไรวะ โอเคเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ เจอกันใหม่ part part หน้า เนี่ยมีอะไรวะ มันจะมีของรางวัลพิเศษวะ ยี่สิบห้าบาท thank you ช่างแม่งควาย ไอตัวนี้มันแจกไหม แจกไหมไอตัวเนี้ย โอเคแจกอยู่ไม่ต้องเปิดนะครับ ใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ